ไหนหรอ จะไปฉันข้าวลูกป้าพาไปวิ่งมาจับแขนพระอาจารย์ลาก ไปหาที่ฉันข้าว คุณครูเห็นตาเหลือกเลยวิ่งลุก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  คือถ้าไปทักเด็กตอนนั้นเด็กจะตกใจจะไม่เข้าใกล้พระเลยนะครับพระอาจารย์ก็ต้องเลยตามเลยไปลูกไปไหน จูงแขนพระอาจารย์เดินรอบโรงเรียนเลยเห็นกันหมดเลย น่าประทับใจมาก ไอ้ที่ประทับใจนี่คือเข้าห้องน้ำก็ตามพระนะครับจะเข้าห้องน้ำวิ่งตามมาพระไปไหนเหรอจะเข้าห้องน้ำลูกเดี๋ยวพระอาจารย์จะมาบรรยายให้หนูฟังนะหนูลอยไปได้ก่อนเน่ จะไปอะไรล่ะกับพระ น้ำกำลัง ทำความสะอาดฝาชักโครกเปิดขึ้นปุ๊บ กำลังจะนั่งหันไปตาเด็กอนุบาลอยู่เนี่ย เอ้าแล้วมาแล้วลูกตกใจเอ๊ะหนูนั่งทำอะไรอยู่ โอ้ยยังมาเล่นกับพระอาจารย์ในห้องน้ำอยู่ วันนั้นตรวจเตรียมจะปล่อยอพอลโลลงคอหัก ไม่มีโอกาสปล่อยเลยวันนั้นนะหัวเราะเด็กอนุบาล โอ้ปวดท้องนะครับ แล้วบางคนก็อารมณ์เสียมากบอกรักกันในห้องน้ำกุ้งรักแขนนะ ไอ้คนที่สองบอกอะไรวะพวกนี้ห้องน้ำสะอาดเขียนปรารถนาดีจะบอกเพื่อนด่าเพื่อนขี่ลูกศรคนเขียนห้องน้ำเป็นคนเลว ตัวเองก็เขียน อีกคนเข้าไปขีดลูกศรเรียกมึงด้วย อีกคนนึงเข้าไปขีดมึงก็เหมือนกัน สรุปแล้วคนเขียน ค่อยๆปล่อยกระดูกให้ลงถัง กินน้อยขี้น้อยพึงระวัง ขี้เต็มถังล้างยากลำบากเลย โอ้ยไม่ได้นะแบบนี้นะครับศีลก็ดีอย่ามาเขียนให้ถูกที่อย่าไปเขียนตรงนั้นนะ ใช่ไหมมีไหมพวกเราลงศีลไหม สมัยก่อนในวัดพยายามมานินทาโดยเฉพาะวัดท่านอาจารย์ก่อนไปเข้าห้องน้ำเป็นชีเขียนบวชชีพอดีละ เจ้าวาดไปเห็นอะไรว่ามาบอกรักกันในห้องน้ำเจ้าวาดไปเขียนตอบอกหักเพราะรักชี พระอาจารย์ก่อน นะครับนะพวกพระวินัยธรต่างวัดมาเห็น อะไรเนี่ยชีทั้งเจ้าวาดมาบอกรักกันในห้องน้ำได้ยังไงอย่างนี้มันต้องอาบัติสิแต่เขียนคำว่าอาบัติสะกดผิดอนุมัติ โอ้ยวัดท่านคุณปิติมานีมานะชูใจเป็นอย่างมากนะครับโรงเรียนเราส่งเข้าประกวดด้วย2 คนคืออติการและรุจิรา1/4นะครับ ก็ไปก็ไม่มีจุดประสงค์อะไรมากนะครับไปกินอย่างเดียวนะครับโดยเฉพาะอติการนะครับ กินจนออกข้างหมดลูก ก๋วยเตี๋ยวขาหมูขาแมวขาอะไรกินเรียกนะครับ คนอะไรชอบกินนะครับ วันนั้นงานเยอะมากวันอาทิตย์นะครับของกินเยอะวันนี้ให้เกียรติพระอาจารย์ใหญ่มานั่งอยู่ด้วยนะครับอาจารย์ใหญ่โรงเรียนพระปริยัติธรรม วชิรมกุฎนะครับท่านเป็นอาจารย์ใหญ่ส่วนพระอาจารย์เป็นอาจารย์น้อยนะครับ ท่านพระครูสิทธิธรรมมงคลผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมกุฏกษัตริยารามนมัสการท่านพร้อมกันสาธุพระบ้าน สาธุเห็นไหมมีพระมานั่งด้วยนะครับ พวกเรานี่ไหว้ที่เป็นเสน่ห์หรือเสนียดลูก ใครอยากมีเสน่ห์ต้องไหว้สวยๆใครอยากมีเสนียด มีไหม พระยาเคยพาเด็กสวดมนต์นะครับสัพพทุกข์สัพพโศก ฟังได้ไหมครับบทนี้สัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ เสนียดจันไรและหันหน้าไปทางเพื่อนด้วยนะเสนียดจันไร สุดยอดเลยพวกเราเนี่ยไม่ยอมรับตนเองใช่ไหม ทุกคนพนมมือ ดูการพนมมือเลยครับไหนจะพนมมือสวย เยาวชนไทยต้องรู้จักพนมมือสามอย่างยอวอพอ ยอคืออะไร ย่อเลยเหรอ ยอคืออะไรลูกยอคือ ทางอีสานสวัสดีว่าไงครับ สวัสดีเด้อโอ้ได้เลยนะหน้าตาไม่ให้ด้วยนะแต่สำเนียงได้เลยสวัสดีเด้อ คนอีสานทำอะไรมีแต่เรื่องเศร้าๆใช่ไหมครับ ตื่นเช้ามา6 โมงเช้าอีสานเรียกว่าไง6 โมงเช้าเช้าแล้ว7 โมงเช้าก็7 โมงเช้า โอ้มีแต่เรื่องเศร้าๆนะครับไปทางเหนือทำอะไรไม่มีขาดทุนมีแต่เจ้า วันนี้ลงทุนอะไรไปได้ไหมได้หรือไม่ได้ เจ้า อะไรมีแต่เจ้าเจ้านะครับคนอีสานกับคนเหนือ กับคนใต้นะครับนั่งรวมกลุ่มกันไม่มีอะไรนั่งนินทากัน พี่พยานเคยเล่าให้ฟังช้างภาคไหนใหญ่กว่ากัน ภาคใต้ แค่เอาภาษาจ้าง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  ไอ้ภาคเหนือจ้างจ้างจ้างนะครับอีสานเรียกอะไรช้าง นี่ชื่อพ่ออาจารย์ปิดทองนะนี่ใครเรียกพ่ออาจารย์ไพบูลย์ไม่มีใครรู้จักไหมคน ญี่ปุ่นยืนขึ้นมาเพื่อจักรพรรดิแห่งญี่ปุ่นกระโดด ลงไปเหลืออีกสองคนรีบหนึ่งคนพี่ไทยลุกขึ้นยืนเลย ยืนปุ๊บ เพื่อสมเด็จพระนเรศวรและชาวบ้านบางระจัน ไม่กระโดดครับเด็กผีพม่าตกลงไป แม่คนไทยนะครับหัวใสนะครับ เรื่องอะไรจะไปโดดนะครับ พม่าลุกขึ้นยืนไม่ทันแล้วพี่ไทยถีบลงไปก่อนนะครับ ขี้โม้นะครับพี่ไทยเราไม่ยอมน้อยหน้าชาติใดนะครับ นะอย่างนั้นเวลาคนฝรั่งมาถามคนไทยWhat it is หา ตอบไป What it is หา What it is หา สามหาแค่นั้นแหละฝรั่งมันจะไปหาของมันเองนะครับมันไม่รอถามอีกแล้ว นะพี่ไทยทำอะไรเนี่ยแม้กระทั่งบางคนบอกให้ฝรั่งเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาแต่บอกว่าทำมืออย่างนี้ turn left turn left turn left ทางขวานะครับ ไปทางไหน turn left turn left turn left แต่ทำมืออย่างนี้นะครับไปทางขวาฝรั่งงง turn left คือ turn ไหนกันแน่ ฝรั่งถามว่าไงอ่ะใครลองยกตัวอย่างมาหน่อย นะมีไหม มีไหมฝรั่งเข้ามาในโรงเรียนเราถามเราบ้างอะไรบ้าง มีแต่เราถามเขาเหรอพระอาจารย์บอกเลยพระอาจารย์พูดได้ทุกภาษาในโลกนี้ เชื่อไหม อ๋อเชื่อบ้างก็ได้ พระอาจารย์พูดได้ทุกภาษาในโลกนี้แต่คนฟังจะมีปัญหา ไปเขมรก็พูดได้แต่คนเขมรฟังไม่ออก ไปอินเดียกับอาจารย์ก็พูดภาษาอินเดียคนอินเดียยืนงงอย่างฮัชชา นี่พระอาจารย์เริ่มนี้ครับลงเครื่องแขกวิ่งมาหาอาจารย์อาจารย์ผมจำอาจารย์ได้ มหาราณี ฮัชชามหาราณีตาโตด้วยนะใส่หัวด้วยฮัชชามหาราณี น่ารักมากนะครับ ภาษาเขาจะพูดโอ้เชื่อฮัชชาเขาทำอะไรก็จะฮัชชาฮัชชา ไทยเราก็เลยติดมาฮัชเชยฮัชชิวฮัชชาเฮ้ยเชื่อ ติดภาษานะครับใช่หรือเปล่าลูก คนไทยฮัชชิวหรือก็ฮัชชิวแปลกๆนะครับ นะฮัชชิว เอฟเฟกต์กระจายพิ้วไปหมดนะ แล้วคนไทยติดนิสัยอย่างหนึ่งชอบอะไรแล้วทำอะไรมันมักง่ายรวดเร็วนะครับ นะเรื่องรถเมล์พระอาจารย์เคยขึ้นรถเมล์เห็นไหมที่เราให้ฟังจากอนุสาวรีย์ไปหมอชิดจะไปลงสะพานควาย ลุกขึ้นกำลังจะลงมันบอกเลยควายลงควายลงควายลงนะ ควายลงพี่ควายลงใครจะกล้าลงแล้ว ก็ต้องยอมเสียเวลาเลยไปอีก2 กิโล2ป้ายนะครับ